รัฐวัตจัดให้ก็จริงๆคือดีใจแล้วก็คิดถึงบรรยากาศ เนาะในในกองในอะไรเงี้ยขนาดแค่แบบตอนถ่ายไพลอตก็รู้สึกสนุกกันแล้วกลับมาเล่นกันกลับมาแกล้งกันหยอกทีมงานหยอกกันเองแกล้งกันเองอะไรย้ยถือว่ามันไม่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆตน้งแต่มาอินจจเนียเนาะแล้วก็ขาหยจากการออกกองแบบการถ่ายซีรีส์ออกกองแบบจริงจังมานาน<ๆ>ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบถ่ายรายการหรือว่าถ่ายงานนิดๆหน่อ,อ,นอยมากกว่าใช่ครับ,รบก็สําหรับปอรู้สึก ได้กลับมาอีกครั้งก็คือรู้สึกตื่นเต้นม,มากๆครับเพราะว่าอย่างที่พี่เบิร์ดบอกไปว่ามันห่างจากการถ่ายในกองนานมากพอสมควรก็รู้สึกได้กลับมาก็รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับรู้สึกดีใจมากครับคอสนิมจะนานไหมลูกะไรนะครับคอสนิมจะนานไหมคอสนิมคอสนิมเอาจิงมันไม่ไม่ต้องคอสนิมอะไรเพราะว่าเราเหมือนที่บอกว่าคือคือเราก็มีแบบเจอกันตลอดมีมออมกันตลอดแล้วก็ทํางานกันตลอดอะไรเงี้ยครับมันก็ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็มีแค่ว่าแบบ เหมือนเรื่องตัวซีรีส์เราก็จะแบบต้องต้องไปทำกานบ้านกันมากขึ้นเพราะว่าเราเล่นด้วยกันเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าตัวละครมันคือตัวใหม่เรื่องมันคือเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกมาในรูปแบบใหม่ที่คนยังไม่เคยเห็นเนาะครับคตอบดีอ่ะพี่เขาตอบหมดแล้วอ่ะคอสนิมเหรอครับก็สำหรับปอยเพราะว่าไม่ได้ถือว่าคอสนิมเพราะว่าปอยพี่เปิร์ก็คือแบบพูดง่ายก็คือแบบอยู่ด้วยกันบ่อยแล้วแบบคุยกันทุกเรื่องพี่แต่ที่แบบต้องจริงจังก็คือเรื่องตัวละครอย่างที่เปิร์บอกไปเพราะว่าเปลี่ยนตัวละครเล่นจริงนะครับ เป็นแบบนักธุรกิจนะโตเลยยากก็ยากไหมค่อนข้างยากครับเพราะว่าด้วยด้วยความที่หนึ่งเขาเป็นนักธุรกิจเขามีความคิดความอ่านที่มันโตกว่าแล้วก็ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะครับแล้วก็อีกอย่างเลยที่สําคัญเลยคือตัวทิมเนี่ยเขาจะมีความแสดงออกน้อยเพราะฉะนั้นการที่เขาแสดงออกน้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าเขารู้สึกน้อยเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้การแสดงออกน้อยของเขาอะแต่คนดูแล้วเข้าใจว่า เขาเป็นยังไงแล้วคนดูก็จะลุ้นไปตามเขาว่า <c oughs> เฮ้ยจริงๆแล้วเขาคิดอะไรเขาทําอะไรเขาจะทําอะไรต่อเขาจะพูดตอนไหนอะไรยังไงตัวจริงขาแสดงออกน้อยหรือไม่น้อยคะตัวจริงเหรอครับตัวจริงก็สแสดงออกเยอะอยู่นะพี่ออแสดงกว่าผมไม่พูดหรอกครับ <c oughs> <c oughs> ของปอยนะครับสำหรับตัวริวก็ถือว่ายากพอสมควรที่เพราะว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นเชฟเนาะก็ต้องแบบฝึกการทําอาหารฝึกการทําขนมอะไรเงี้ยให้มันดูคล่องแคล่วให้มันดูแบบเป็นเชฟจริงๆไม่ได้ดูมันแบบงงแกง๊งงแก๊งหน่อยอะไรครับแล้วก็เรื่องที่ปอยคิดว่ายากเรื่องนึงก็คือเรื่องบุคลิกที่มันต้องโตขึ้นอีกระดับหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ปอยก็อาจจะโตระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ใี่ระดับที่แบบเป็นเชฟขนาดนั้นก็ต้องไปปรับครับต้องหัก้ง่าแล้วว่าเาโตขนาดนก็ มาถึงในบทมาที่ตัวบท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 เนาะบทเนาะก็ก็มีความโตขึ้นแหละครับแล้วน้องก็ปรับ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 จูนมาเยอะเหมือนกันเพราะว่าในตอนรูช็อปเราก็มีการไล่รีวิวหลายๆอย่างรูช็อปทั้งทั้งเรื่องการสายอาชีพทั้งเรื่องของการแสดงด้วยหลายๆอย่างก็ถือว่าจะบอกเลยว่าเรื่องนี้ค่อนข้างแบบพร้อมมากแล้วสำหรับการถ่ายก็ รอดูหลายๆอย่างก่อนนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดแล้วเร็วๆนี้อยากฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับของปอยครับก็ซ้อมเบิร์กช็อปเรียกว่าเบิร์กช็อปเมื่อกี้เนาะก็ทำขนมไปเรื่อยคือปอยจะหาเมนูทำเรื่อยๆแต่ละวันเลยครับก็ฝึกมือให้มันคล่องให้มันแบบดูแบบเป็นเชฟจริงๆอะครับให้มันดูคล่องแคล่วประมาณนี้ครับโอ้โหให้พูดเดี๋ยวก็หาว่าอวยตัวเองแลร้องเพลงเลยดีกว่าไม่ต้องร้องเพลงเชฟปะ สำหรับปอยพอคิดว่าในด้านการทำอาหารประมาณ50%แต่เรื่องบุคลิกทาทางให้มันดูแบบเป็นเชฟจริงๆของเราหรือ50%ของเชฟ50%ของเราเขอของเราพออยู่ที่เป็นเชฟแล้วแต่บุคลิกก็แปลว่าต้องปรับอีกนิดหนึ่งครับต้องจูนอีกนิดหนึ่งได้ชิมแล้วก็บอกเข้าไปเหมือนเคยกินตอนนั้นในไลฟ์เลยก็คือ คุกกี้ป้าหรือบาลนี่หรืออะไรมันมันเรียกยากว่ามันคืออะไรเราก็เลยแบบสนุกด้วยากแต่ถามว่ากินได้แต่จะมีความแบบว่าเป็นเทคเจอร์ใหม่ๆเรื้อนความร้วนๆหน่อยมีความแบบกรอบๆนิดนึงเออมันร้วนหน่อยเออเคี้ยวไปเออเจอน้ําตาลเออเจอช็อกโกแลตเจออะไรเงี้ยเราค่อยไปคุกกันในปากเอาเพราะจะได้อร่อยอร่อย ก็มีให้กําลังใจพูดตลอดคือทิปเปอร์เขาจะเป็นคนที่คอยซัพพอร์ตตลอดครับคือแบบไม่ใช่ไม่ใช่แค่เฉพาะตอนนี้ตั้งแต่แรกเลยที่รู้จักกันว่าคอยแบบจร,งจรงิงก็ได้ได <laughs> ก็คอยแบบดูแลให้กําลังใจตลอดแต่แบบอาจจะไม่ได้พูดตรงๆแต่จะแบบอ้อมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับจากคนนี้กัน ก็จริงๆเหมือนที่บอกแล้วครับ My Engineer มนันเป็นเป็นเรื่องเรื่องแรกที่น้องไายเต็มๆเรื่องแรกเพราะฉะนั้นก็ละคาแรคเตอร์มีความใกล้เคียงกับตัวเองก็น้องถือว่าปร,ปรับปรับมาเยอะมากจากวงช็อปวันแรกจนถึงถึงถึงตอนเนี้ยเพราะว่าความเข้าใจตัวละครมากขึ้นมีความแบบมีทุกคนคงได้เห็นปลอยในอีกหนึ่งเวอร์ชันที่มีความน่ารักเหมือนเดิมมีความสดใสเหมือนเดิมแต่เป็นตัวละครใหม่อาจจะไม่ได้เหมือนเดือนหนาวแต่ว่าผมเชื่อว่า ทุกคนได้เห็นทุกคนได้ดูทุกคนจะรักในในความเป็นริวในแบบของปอยครับก็ฝาก t e เตอร e t วีทซีรีส์ด้วยนะครับเพราะว่าจะบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ขบรถแล้วก็สนุกสนานดิลกู๊ดนั่งยิ้มนั่งขำกันไปแต่ก็มีความดาร์กในความขมของเรื่อง ชีวิตจริงคือมัน,มน,มนสะท้อนในหลายเรื่องจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนดูแล้วก็ดูไปอยู่ไปแน่นอนครับสำหรับบ i ทเทอวีทครับปอยก็ขอฝากซีร,รีส์ b e ท t ทอร์ e e ีเดียซีรีส์ไว้ในอ้อมบอกความใจของทุกคนเลยนะครับก็คือกออยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันครบรถจริงมีทั้งความความฟินความจิ้นแล้วก็ความได้ดูตัวละครว่า,าแสดงเป็นยังไงแล้วก็ที่สต่อ่ปมีความแบบหมองหม่นในอาจจะแบบตัวละครของตัวละครหนึ่งอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วก็ รออดใจกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้ได้ดูแน่นอนครับขอบ,ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ